สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้โชคนำชัยอะไหล่ยนต์พุทธมณฑลสาย 4 มาให้ดูชุด Full Set นะครับ Civic Type R ปี 2020 นะครับ ก็หรือก็คือ Type R ตัวใหม่นะครับ เป็นรหัส FK8 นะครับสำหรับใส่ Civic FC FK บ้านเรานะครับ ก็ใส่ได้เลยไม่ต้องแปลง มาพร้อมลิ้นหน้า มาพร้อมกันชนหน้าช่องลม ช่องแผ่นปิดไฟตัดหมอก หน้ากระจังคิ้ว โอ้มา เอาง่ายก็คือครบชุดนะครับ ไม่ขาดเหลืออะไร มีน็อตให้ด้วยนะครับ แต่น็อตอาจจะหายไปบ้าง เอ้ยไม่ใช่ ผมพูดเล่น น็อตก็มีครบนะครับ ก็มีชุดหลัง ชุดหลังมันก็จะมี diffuser หลังมาให้ด้วย มีปลายท่อ ท่อหลอกนะครับ 3 ช่องโคตรเท่ อันนี้ช่องลม ก็จะมีแผ่นปิดช่องลม เดี๋ยวสักครู่ นี่ก็จะเป็นงาน PP ดูความคม โอ้โห แม่งคมแบบเหมือนพวก Audi Lamborghini อะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นปิดนะครับ กันชนหลังก็จะมีทับทิมสีแดงมาด้วย หล่อโคตรโคตรเท่ นี่ครับ ให้ดูด้านหลังของกันชนของงานนะครับ หูแบบครบ ใส่ไปเนี่ยจัดทรงสวยมาก ใส่ได้พอดีเป๊ะ งานสวย อันนี้ด้านหลังให้ดูนะครับ เป็นพลาสติก PP นะครับ มันก็จะดีกว่าไฟเบอร์นะครับ เพราะว่ามันคมแล้วงานผิวมันเรียบ มันทำสีออกมาแล้วสวยนะครับ นี่ด้านหน้าให้ดูอีกรอบ โอ้โห มาครบจริงๆ ชุดใหญ่ หน้ากระจังมีโลโก้แถมให้ด้วย โลโก้ก็สีแดงของ Type R มีโลโก้ Type R ตัวหนังสือ Type R นะครับ มีโลโก้สีดำก็ Civic ตัวท็อปบ้านเราก็จะเป็นสีนี้นะครับ สวยๆ สนใจสอบถามมาเลยนะครับ LINE ID @cnc789 LINE เป็น LINE แอดนะครับ อย่าลืมอักษรแอดนำหน้านะครับ ตัว A วงกลม หรือโทรมาก็ได้ครับ 02-420-8894 โชคนำชัยอะไหล่ยนต์ สวัสดีครับ